ก็กลับมาพบกับครูนีอีกครั้งนะคะเด็กๆ วันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยดูรายนามของใช้นะคะเด็กๆ วันนี้ครูนีจะพาเด็กๆนะคะ ไปรู้จักความหมายและประเภทของของใช้นะคะ ว่ามีประเภทอะไรบ้าง พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมกันแล้วตามครูนีมาเลยค่ะ
ของใช้คืออะไร ของใช้นะคะก็คือสิ่งของต่างๆที่เราใช้งานในชีวิตประจำวันทำให้เราได้รับความสะดวกสบาย ของใช้นะคะก็จะแบ่งออกเป็นของใช้ส่วนตัวและของใช้ส่วนรวมค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าของใช้มีอะไรบ้าง ของใช้ประเภทที่หนึ่งเลยก็คือเครื่องครัว ประเภทที่สอง เครื่องเขียน ประเภทที่สาม อุปกรณ์อาบน้ำ และประเภทที่สี่ อุปกรณ์ทำความสะอาด ของใช้ประเภทที่ห้าก็คือ เครื่องมือทำสวน และประเภทสุดท้ายก็คือ เครื่องมือช่างค่ะ เด็กๆได้รู้จักของใช้ประเภทต่างๆแล้ว ต่อไปคุณครูก็จะพาเด็กๆไปรู้จักระหว่างของใช้ส่วนตัวและของใช้ส่วนรวมว่ามีความแตกต่างกันอย่างไร ของใช้ส่วนตัวคือของส่วนตัวที่เราใช้ได้แค่คนเดียว เช่น แปรงสีฟัน แก้วน้ำ ผ้าขนหนู และอุปกรณ์การเรียนในกระเป๋านักเรียนของเรา ของใช้ส่วนรวมคือ ของที่เราใช้ร่วมกับผู้อื่นได้ เช่น ที่โรงเรียนเด็กๆจะต้องใช้หนังสือนิทาน ของเล่น และอุปกรณ์ต่างๆในห้องเรียนร่วมกับเพื่อน ของใช้ส่วนตัวเป็นของที่เราใช้คนเดียว ดังนั้นเมื่อเราใช้แล้วเราต้องรู้จักเก็บรักษาดูแลของใช้ส่วนตัวของตนเอง ของใช้ส่วนรวมเป็นสิ่งที่ทุกคนใช้ร่วมกัน ทุกคนจึงมีหน้าที่ดูแลและรักษาร่วมกัน เมื่อนำมาใช้แล้วก็ต้องเก็บกลับคืนที่เดิมให้เรียบร้อย เพื่อให้คนอื่นได้เล่นหรือใช้ต่อ เด็กๆไม่ควรยึดของที่เป็นส่วนรวมมาไว้คนเดียว หรือมาเป็นของตนเอง เพราะคนอื่นก็มีสิทธิ์ที่จะได้ใช้ของที่เป็นส่วนรวมนั้นเหมือนกัน เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าถ้าเป็นของใช้ส่วนตัว เราต้องใช้เพียงคนเดียว แต่ถ้าเป็นของใช้ส่วนรวม เราสามารถใช้ร่วมกับผู้อื่นได้ สำหรับวันนี้จบบทเรียนแล้วนะคะ คุณครูต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ